ไปดูเรื่องการท่องเที่ยวกันหน่อยค่ะเกาะล้านท่านผู้ชมคะจากที่ปิดเกาะไปเดือนกว่าๆแล้วก็กลับมาเปิดเกาะล้านเมื่อประมาณ 14 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะตอนนี้เนี่ยชาวบ้านเขาก็บอกว่ายังไม่ค่อยแบบว่าเฟื่องฟูเท่าไหร่นะยังคงเงียบๆเรียกได้ว่ายังคงแบบมา
อ๋อ <chuckles> ช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยมีใครอยากไปเที่ยวหรอก <chuckles> เออ
ราบเรียบ ยังไม่ค่อยมียังไม่ค่อยคึกคักนะคะแต่ตอนนี้ค่ะชาวเกาะล้านที่เมืองพัทยาเขาเริ่มกลับมามีความหวังอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะหลังจากที่รัฐบาลมีประกาศว่า 120 วันจะมีการเปิดประเทศกระตุ้นเศรษฐกิจที่ซบเซาจากโควิด -19 โดยในพื้นที่ตอนนี้เขาก็มีการเตรียมความพร้อมเลยนะคะเรียกได้ว่าเตรียมตัวรับไม้ต่อจากภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เลยแล้วก็ผนวกกับการใช้แบรนด์ของที่เป็นแบรนด์พัทยาและเกาะล้านเนี่ยนะคะจะใช้จุดนี้เนี่ยเป็นแม่เหล็กดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติให้กลับมาเที่ยวฟื้นคืนบรรยากาศการท่องเที่ยวภาคตะวันออกอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
นักท่องเที่ยวที่ทยอยเดินทางมาขึ้นเกาะที่ท่าเรือหน้าบ้าน ทำให้กลิ่นไอการท่องเที่ยวหวนกลับมาคึกคักอีกครั้ง และยังเป็นการช่วยต่อลมหายใจให้กับชาวเกาะล้านเมืองพัทยา หลังเจอวิกฤตโควิด -19 เล่นงาน การกลับมาเปิดเกาะล้านครั้งนี้ เกิดขึ้นพร้อมๆกับมาตรการที่เข้มข้น จากประสบการณ์การรับมือโควิด -19 ที่ผ่านมาแล้ว 3 รอบของคนบนเกาะ การค่อยๆเพิ่มขึ้นของจำนวนนักท่องเที่ยว จากศูนย์มาเป็น30%จากกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เคยเป็นชาวต่างประเทศ มาเป็นนักท่องเที่ยวไทยเป็นหลัก สะท้อนการปรับตัว และการค่อยๆถอดบทเรียน เตรียมรับหากไทยเปิดประเทศ
ความจริงมาตรการก็คือมีประสบการณ์ตั้งแต่รอบแรกอยู่แล้ว ก็คือทำเหมือนเดิม แต่ที่เพิ่มเติมก็คือ ทางชุมชนได้รับวัคซีนบางส่วนมีบางส่วนได้รับวัคซีนแล้วได้รับการตรวจแล้วก็ทำให้เรามั่นใจได้ขึ้นมา นิดหนึ่งว่าในชุมชนค่อนข้างปลอดกับ โรคโควิด รู้สึกมีความหวังครับผมเพราะว่าส่วนตัวไม่ได้กังวลต่างชาติ เพราะว่าหนึ่งคือ ต่างชาติเข้าใจว่าเข้ามา น่าจะมีวัคซีนเกือบทุกคนอยู่แล้ว โดยส่วนใหญ่เป็นกังวลกับคนพื้นที่มากกว่าให้เตรียมความพร้อมตรงนี้มากกว่า
เนื่องจากพื้นที่เกาะล้านนะครับเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวที่ เมื่อเปิดประเทศเนี่ยคาดว่าน่าจะมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นก็อยากให้ ประชาชนในพื้นที่เกาะล้านได้ฉีดวัคซีนกันให้ครบ 100% ครับก็ดีที่สุด จากมาตรการของชุมชน แล้วก็ มาตรการของสบครวมทั้งหน่วยงานภาครัฐของเมืองพัทยาก็ทุกภาคส่วนครับก็ประสานงานกันได้ดีในพื้นที่บนเกาะล้านครับทำให้ บนเกาะล้านเนี่ยน่าจะมีความพร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวที่จะเปิดในช่วง ตุลาที่จะถึงนี้นะครับ แล้วก็ ก็คิดว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับการเริ่มต้นธุรกิจที่จะเปิดประเทศครับ
อีกแรงขับเคลื่อนสำคัญของการผลักดันให้เมืองพัทยาพร้อมรับไม้ต่อจากภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ในเดือนตุลาคมนี้ ยังขึ้นอยู่กับผลของการฉีดวัคซีนของประชาชนในพื้นที่ โดยเกาะล้านพื้นที่นำร่องเมืองพัทยาได้เร่งฉีดวัคซีนให้กับชาวเกาะล้านไปแล้ว70%และพร้อมหนุนเสริมให้ครบ 2,500 คนทั้งเกาะก่อนตุลาคมนี้ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ เปิดเกาะล้านอย่างมั่นใจห่างไกลโควิด
รูปแบบของพื้นที่จะต่างกัน เพราะภูเก็ตเป็นเกาะ นะครับ แล้วก็ในจังหวัดในพื้นที่เราก็คือเป็นแผ่นดินใหญ่ นะครับ เราก็จะต้องมีการเอารูปแบบมาเพื่อที่จะมาปรับในเรื่องของการใช้ นะครับ ซึ่งในวันนั้นเนี่ยก็จะมีการกำหนดในเรื่องของ seal route เป็นหลักนะครับ แล้วก็เป็น seal area นะครับของเมืองพัทยาเราเองเนี่ยเราใช้เกาะล้านนะฮะเกาะล้านเนี่ยเป็นพื้นที่นำร่อง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการให้บริการวัคซีนกับ ประชาชนบนเกาะล้านรวมทั้งแรงงานด้วยเนี่ย นะครับ เพื่อที่จะให้มี ภูมิคุ้มกันหมู่เกิดขึ้นบนเกาะล้านก่อน แล้วก็เราจะได้เปิดเกาะล้านนะครับ ให้เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ sandbox เกาะล้าน หรือว่าจะเป็น seal route หรือว่า อีกทางเลือกหนึ่งที่เรา มองไว้ก็คือในเรื่องของการที่เราจะไปเปิดเป็น area เขาเรียกว่าเป็น green area คือเป็นพื้นที่ สีเขียว ก็คือเกาะล้านทั้งเกาะได้ให้วัคซีนครบหมดแล้ว
การกระตุ้นเศรษฐกิจที่ซบเซาอย่างยาวนานจากพิษโควิด -19 โดยใช้ภาคการท่องเที่ยวเป็นกลไกสำคัญ ผนวกรวมกับการใช้แบรนด์พัทยาที่เข้มแข็งระดับโลกอยู่แล้ว มาเป็นจุดขายสร้างความเชื่อมั่น หนทางของการปรับฟื้นคืนบรรยากาศการท่องเที่ยวภาคตะวันออก บนความร่วมมือและพร้อมขานรับการเปิดประเทศ รับการท่องเที่ยวต่างชาติอย่างมีหวัง ที่จะได้เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ทีมข่าว NBT จันทบุรี รายงาน